วันนี้เชฟก็จะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับอัญมณีเนาะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับอัญมณีที่เรียกว่าตระกูลควอตซ์นะคะทุกท่านคะนี่ค่ะควอตซ์นะอันนี้ snow quartz อันนี้ลูกยังเล็กอยู่นะคะ โตกว่านี้เท่ากับลูก อะไรอะลูกโลกทองคำหรือ อ่าอันนี้ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเรามีถึง เป็นพันพันกิโลเหมือนกันนะคะมีตั้งแต่ลูกเล็กลูกใหญ่เนาะ อ่านอกจากควอตซ์วันนี้เชฟจะ มาพูดถึงอัญมณีตระกูลควอตซ์ควอตซ์คืออะไรควอตซ์ก็คือ แร่นะคะซึ่งมี มากก็ก็คือเยอะจำนวนมากๆถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของอัญมณีของโลกทั้งหมดนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดจาก แร่ตระกูลเซลิก้านั่นเองค่ะซึ่งมีความแข็งของค่าความแข็งตามตามความแข็งของโมซึ่งเป็นค่าวัดความแข็งของหินและอัญมณีต่างๆอยู่ที่เจ็ด นะคะอยู่ที่เจ็ดโมก็คือ ตัวของเขานี่จะเปราะกว่าตัวโทพาสเนาะตัวโทพาสเดี๋ยวไว้เราค่อยมากล่าวกับโทพาสว่าควาสต่างกันยังไงอ่า อันวันนี้เราจะคุยเรื่องควอตซ์ก่อนอ่ายกตัวอย่างควอตซ์นะคะมีอะไรบ้างที่อยู่ในตระกูลควอตซ์นั่นเองนะคะท่านคะหนึ่ง ควอตซ์สีขาวหรือว่า white quartz หรือว่า แก้ว ธรรมชาติเนี่ยก็คือไม่ใช่แก้ว เป็น ผลึกธรรมชาติแบบนี้ rose quartz white quartz นะถ้าเป็นควอตซ์สีม่วงก็เรียกว่า amethyst นะคะถ้าเป็นควอตซ์สี เหลืองก็เรียกว่าซิทรีน ถ้าเป็นควอตซ์สีออกสีเหมือนเหล้าหน่อยหรือสีน้ำผึ้งหน่อยก็ green cognac อย่างนี้เนาะ แล้วก็ถ้ามันเป็นอันนี้ล่ะ สีอย่างนี้ นี่นี่สีอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเทียบสีนะ นะ คอนยัก อย่างนี้เนาะแล้วก็จะมี อ่า white quartz อีกเนาะ rose quartz อีกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลนี้นะคะ rose quartz เนี่ย lemon quartz แต่ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเป็นอีกตระกูลหนึ่งเป็นตระกูลโทพาสซึ่งโทพาสโทพาสเนี่ย จะเป็น เนื้อมันจะแข็งกว่าควอตซ์ ก็แข็งแข็งกว่าควอตซ์ประมาณหนึ่งโมควอตซ์จะแข็งประมาณเจ็ดโมเพชรสิบโมคอรันดัม ตระกูลทับทิมเนื้อแข็งต่างๆหรือว่าตระกูล sapphire เนื้อแข็งต่างๆเรียกว่าคอรันดัมเดี๋ยวเราก็จะกล่าวในวันต่อไปแต่วันนี้จะกล่าวถึงอัญมณีที่เกิดจากควอตซ์นั่นเองนี่ควอตซ์นะอันนี้ลูกใหญ่มาให้กันดูเลยทีเดียว วันอื่นเดี๋ยวเราค่อยกล่าวถึงเรื่องตระกูลโทพาสซึ่งมีค่าความแข็งมากกว่าควอตซ์ประมาณแปดนะ เจ็ดครึ่งถึงแปดอย่างเงี้ยในลำดับต่อไปแต่วันนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับอัญมณีที่ทำมาจากควอตซ์ละกันเนาะเพื่อที่ทุกท่านจะไม่ได้สับสนกันระหว่าง อันนี้มันก็เหมือนกันน่ะ แต่ทำไมอันนี้เป็นโทพาสล่ะโทพาสล่ะ อ่า และอันนี้ทำไม อ่าม่วงเหมือนกันชมพูเหมือนกันเนี่ย นี่ก็ pink topaz อันนี้ rose quartz นี่นะอ่าแล้ว white quartz เนี่ยก็ white ก็แปลว่าขาวเนาะ แล้วก็สีชมพูกุหลาบก็เรียกว่า rose quartz ถ้าเป็นอ่าสีอย่างนี้ก็เหมือนเหล้าฝรั่ง สีอย่างนี้นะ เขาก็จะเรียกว่าคอนยักก็เป็นควอตซ์เหมือนกันควอตซ์ที่ให้สีเหล้าแม่โขงหรือเหล้าฝรั่งคอนยัก นะบางคนเขาก็เรียกว่าอันนี้สีอะไรสีแม่โขงก็เรียกตามชื่อสีของมันเนาะตามอ่า เขาก็เรียกว่าตามสีที่เปรียบเทียบเปรียบเปรยกับสีที่ ธรรมชาติของเหล้าของน้ำผึ้ง ของมะนาวอะไรก็ว่าไปอย่างนี้ก็ lemon quartz เขียวๆอย่างนี้นะ lemon quartz นี่ lemon quartz นะคะแล้วก็สีอะไรอีกล่ะ สีที่ไม่ใช่ใส่ก็ amethyst amethyst ก็ยังแยกออกไปอีกค่ะท่านคะแยกออกไปเป็น green amethyst อ่าเมื่อสร้อยอันเมื่อกี้มีไหน green amethyst สีม่วงก็เรียกว่าอ่า amethyst สีลาเวนเดอร์บ้าง amethyst สีชมพูก็เรียกว่า อ่า pink amethyst นะคะแล้วก็แต่ละสีแต่ละอย่างก็ยังแยกออกไปตามสีที่หายากหาง่าย และข้อความสวยของมันและถามว่า แล้วควอตซ์อันไหนอ่ะสีแพงควอตซ์บางอันก็แพงอย่างเช่นโอปอก็ตระกูลควอตซ์ใช่ไหมโอปอก็เป็นตระกูลควอตซ์อันนี้คือตระกูล อ่าสมมติว่าสีนี้อ่าเนี่ยเนาะ สีนี้ green topaz นะคะท่านขาอ่าอันนี้ก็เป็นซิทรีน อ่าถ้ามันมาเป็นตัวนี้ล่ะ อ่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ควอตซ์ละตัวนี้ก็จะเป็นตระกูลโทพาสละ นะคะอ่ามันคนละตระกูลแต่ว่า เนื้อก็แข็งกว่ากันหนึ่งโม นะหนึ่งโม เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเลือกซื้ออัญมณีควอตซ์เราควรเลือกยังไง ในการใส่อัญมณีตระกูลควอตซ์หนึ่งควอตซ์ที่จะมาทำอัญมณีหนึ่งเวลา อ่าไฟฉาย เวลาเราเลือก อัญมณีตระกูลควอตซ์นะ อย่างนี้นะคะ หรือจะเป็นหลังเบี้ยอย่างนี้นะคะ หรือจะเป็นเลมอนอะไรก็แล้วแต่อย่างนี้นะคะคุณดูนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะอันไหนที่เรียกว่าแพงว่าสวยเนี่ยเขาก็จะดูที่ สีนะสีของมัน อันที่สองดูเรื่องของ การเจียระไนค่ะนะการเจียระไนไม่ไม่ทราบว่ามองเห็นป่ะเอาเชฟอย่างนี้นะ อ่ะ เจียระไน นะสวยไหมเจียระไนดีไหมข้างในมีรอย หรือเปล่ามีแตกมี เส้นๆก็คือใช้ไม่ได้ ก็คือไม่สวยแต่ถ้าเป็นมรกตอย่างที่กล่าวไว้มรกตก็ต้องมีจาดิ้นเป็นเส้นๆแต่ถ้าตระกูลควาร์ตหรือโทพาสเนี่ย ห้ามมีถ้ามีแปลว่าไม่ค่อยสวยนะไม่สวยนะแท้ไม่แท้มันก็ ต้องมาดูอีกทีนึงว่าบางทีเขาก็เอาแก้วใส่สีเพราะฉะนั้น มัน บางทีเนี่ยแบบสังเคราะห์ก็มีแต่ว่าเวลาเราเซอร์เนี่ยมันจะกลายเป็น glass หรือแก้วมันจะไม่เป็น ควอตซ์เนาะอย่างที่เขาเรียก amethyst อย่างนี้เขาก็เรียกว่า lemon quartz คอนยักก็จะเป็น ซิทรีนอะไรอย่างเงี้ยก็อันเนี้ยก็เป็นตระกูลเดียวกันหมดนะเวลาเราเลือกซื้อเลือกใช้ก็ ต้องส่องต้องดูวิธีเจียระไนเอ่ยความ ความสะอาดของมันหมายถึงว่าข้างในจะต้องไม่เป็นรอยแตกรอยร้าวไม่มีเส้นเหมือนมรกต ถึงจะเรียกว่าเป็นอัญมณีที่สวยแต่ถ้าเป็นลูกใหญ่อย่างนี้ก็ว่าไม่ได้เนาะลูกใหญ่อย่างนี้จะมาให้เกลี้ยงทั้งลูกนี่ก็คงจะ <coughs> หายากอะมีมีไหมไม่รู้ไม่เคยเห็นนะที่มันจะไม่มีผลึกอย่างนี้ให้เห็นเลย ถ้าลูกเล็กเคยเห็นอยู่นะและก็ยังมีอีกตระกูลหนึ่งที่เรียกว่าอย่างนี้ก็ตระกูลควาตเรียกว่า เขี้ยวหนุมานค่ะทุกท่านค่ะเขี้ยวหนุมาน นะก็ตระกูลควาตที่อยู่ตามน้ำตามถ้ำที่มีน้ำ อย่างนี้ค่ะคือเขี้ยวหนุมาน ก็จะเป็นผลึกเรียกตามชื่อมันเหมือนเขี้ยวใช่ไหมเขาก็เรียกว่าเอออันนี้เขี้ยวหนุมานนะ จริงๆก็เป็นตระกูลควาตชนิดหนึ่งและก็อีกอันหนึ่งโป่งขามที่ไหนอะโป่งขาม โป่งขามให้เตรียมโป่งขามเตรียมไหมยัง โป่งขามนะ แล้วก็อันนี้ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อ่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวไม่เชฟยืนดีกว่าเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเจียเป็นประคำก็เรียกว่า rose rose ก็แปลว่าดอกกุหลาบเนาะ rose quartz ก็ดอกกุหลาบ amethyst นี่ amethyst ก็มีหลายสีนะ มีทั้งสีลาเวนเดอร์มีทั้งสีชมพูมีทั้งสีสองสีในตัวเอง แต่ถ้า amethyst ที่มี แร่อยู่ข้างในอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า แก้วนางขวัญหรือว่าโป่งขาม amethyst ค่ะซึ่งก็จะมีราคาสูงขึ้นไปอีกเพราะเขาเชื่อว่า อ่า แก้วนางขวัญหรือโป่งขาม หรืออ่าที่มีแร่เงินแร่เหล็กแร่อะไรหรือพืชโบราณอยู่ใน ควาร์ตนั้นเป็นของที่มีเทพเทวดาถ้าเป็นคนไทยเนาะความเชื่อของคนไทยนะก็จะเรียกว่ามีเทวดาประจำอยู่ในตัวของ อัญมณีที่เรียกว่าโป่งขามทั้งหลายนะโป่งขาม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโป่งขามค่ะทุกท่านคะอ้าวดูนะคะโป่งขามอ่ะไม่ใช่ให้ดูอ่ะ โป่งขาม ไม่มีที่วางแล้วอัญมณีเยอะอ่ะอันนี้ก็โป่งขามแล้วกันอ่ะนี่นะโป่งขามเห็นไหมว่า มันจะมีซากพืชซากสัตว์โบราณ หรือแร่เงินแร่ทองแร่อะไรก็แล้วแต่โบราณอยู่ข้างใน ถ้ามีเส้นไหมอยู่ข้างในก็เรียกว่า golden rutile หรือภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยเนี่ยที่เป็นเส้นเส้นเนี่ยเป็นเส้นทองคำ หรือเส้น แร่เงินแร่ทองคำ เป็นไหมไหมเงินไหมทองไหมหนักไหมนางพญาอะไรก็ว่ากันไปตามเส้นของมันเห็นไหมที่ซึ่งชัดเจน เพราะฉะนั้น อย่างแก้วขนเหล็กอ่ะอันนี้ให้ดูพลอยดิบก่อนแก้วขนเหล็กก็เห็นไหมก็จะมีขนเหล็ก เป็นสีดำๆหรือไหมดำนะคะอยู่ข้างใน ซึ่ง เขาถือว่าเป็นแร่ไทเทเนียม ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นเหล็กไหลอยู่ข้างใน เพราะไทเทเนียมเนี่ยมันก็มีพลังอิเล็กตรอนนิวตรอนไฟฟ้าสถิตสูง เขาคนไทยก็ถึงนิยมเอาไป กันสิ่งไม่ดีเข้าตัว นะ แล้วก็ค่อนข้างจะ คนที่ สวมใส่เขาเชื่อว่ามีเทวดาสิงสถิต มี อานุภาพในการปราบเป่าสิ่งชั่วร้าย ใส่แล้วป้องกันศัตรูนะอย่างนี้นะองคามเนี่ย หรือ ที่มีซากต่างๆอยู่ที่มีผลึกใหญ่แล้วแต่มันจะอยู่ในใต้ท้องทะเลใต้ถ้ำใต้น้ำใต้ดินมันก็จะมีฟอสซิลของ ซากสิ่งโบราณอยู่ข้างในนะ จะแพงจะถูกก็อยู่ที่แร่ข้างในมันนี่แหละว่าเป็นแร่อะไรสวยงามแค่ไหน หายากไหมสวยๆก็แพงนะคะอย่างเงี้ยก็มีแร่นะคะ เขาเรียกว่า ไอ้แร่ rose quartz rose rose gold นั่นเองค่ะเป็นเส้นอย่างเงี้ยเห็นไหม ซึ่งเขาสามารถสกัดเอาแร่ทองคำจากมันได้มันก็จะแพงแต่ถ้าเป็นสีเหลือง ก็เรียกว่าซิทรีน เห็นไหมกว่าจะได้แต่ละเม็ดสวยๆก็ไม่ง่ายเลยนะคะเพราะฉะนั้น อัญมณีตระกูลควอตซ์ ที่สวยๆก็ไม่ได้ถูกค่ะก็มีราคาสูง เราจะหาสะอาดโดยไม่มีที่ติเลยสักเม็ดอย่างนี้อ่ะคุณลองลองดูนะ หรืออเมทิสสักเม็ดอย่างนี้หรืออันนี้ พวกนี้ สักหนึ่งเม็ด คุณว่ายากไหม มันก็ยากนะเพราะมันสวย ไม่มีที่ติเพราะว่าลักษณะโครงสร้างของควอตซ์อ่ะจะเป็นผลึก เยอะมาก จะมีรอยแตกข้างในเห็นไหมดูใกล้ๆรอยแตกข้างใน เป็นผลึกๆเพราะว่ามันเกิดจากธรรมชาติเกิดการสะสมของแร่ซิลิก้า ที่อาจจะอยู่ในโพรงของหินแปรหินแกรนิตหินอัคนี ล้านล้านปีนั่นเองเพราะฉะนั้น rose quartz หนึ่งเม็ดใสไม่มีที่ติเลย นะ ถึงได้มีราคาก็ไม่ได้ถูกเพราะว่ายังไงอย่างคุณดูควอตซ์เม็ดหนึ่งอ่ะ เห็นไหม และเราจะหาสักเม็ดหนึ่งสีชมพูธรรมชาติ โดยไม่มีที่ติเลย ยากไหม ยาก เพราะฉะนั้นการทำอัญมณี พลอยดิบเนี่ยมันมีเยอะ ก็จริง แต่จะหาสักเม็ดหนึ่งก็ยากเหลือเกินนะคะหาที่จะสวยงามเช่นเดียวกับอัญมณีชนิดอื่นเช่นอัญมณี ที่เรียกว่าซัฟไฟร์จะหาสักเม็ดหนึ่งดิบสวย เลย ก็ยาก แล้วยิ่งหาไม่ต้องไม่มีการปรับปรุงสภาพสีราคาถึงได้เป็นล้านหรือ คุยกันหลายๆร้อยล้านเลยทีเดียวสำหรับอัญมณีที่สวยๆเพียงเม็ดหนึ่งสิบกะรัตมีค่าจนถึงร้อยสองร้อยล้านเลยทีเดียวไม่สองร้อยล้านห้าหกร้อยล้านก็มี พันล้านยังมีเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถามว่า หายากไหม มันหายากนั่นเองมันถึงแพง แล้วมันต้องให้เวลาธรรมชาติเนี่ยนะคะสะสม นะ แปรแปร ดินน้ำลมไฟแล้วแร่ธาตุต่างๆสะสมจนกลายเป็นอัญมณี ให้เราสวมใส่หนึ่งชิ้นนี่ก็ต้องอาศัยธรรมชาติเป็นผู้สร้างให้เราซึ่งนับวันก็หมดไปจากโลกทุกวันเพราะฉะนั้นการที่ผู้ที่มีอัญมณีสวมใส่นะคะราสวยๆจึงทำให้เกิดพลัง ออร่านะเป็นผู้สูงส่งนักบวชนัก ตั้งแต่ ผู้ลากมากดีหรือเศรษฐียาจก ก็อยากจะมีอัญมณีไว้สวมใส่เพื่อเพิ่มพลังออร่านั่นเองให้กับผู้สวมใส่นั่นเองค่ะท่านคะอัญมณีถ้าเราไม่ได้มีบุญในด้านนี้แล้วก็ยากที่จะยึดถือและครอบครองมาเป็นเจ้าของได้มันร้อน อันนี้ต้องต้องยอมรับนะแต่ถ้าคุณมีแล้วเนี่ยขอให้มีของแท้ไม่ว่าจะถูกจะแพงก็หายากทั้งสิ้นขอให้มันแท้เถอะนะอย่าให้มันปลอมนะเพราะฉะนั้นอัญมณีจึงคู่ควรกับผู้ที่ ได้ทำบุญ มาดีแล้วนะคะตั้งแต่อดีตชาติหรือปัจจุบันชาติหรือต่อไปในภายภาคหน้าก็ดีเพราะฉะนั้น อัญมณีคนไทยเชื่อว่า มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดาเจ้าแม่ธรณีอะไรก็แล้วแต่ คุ้มครองป้องกันและเป็นเจ้าของถ้าผู้ไหนไม่เป็นเจ้าของหยิบจับก็เกิดอาถรรพ์กับผู้นั้นทั้งสิ้นและก็จะ คือเขาไม่ได้ทำอะไรเราแต่เราไม่คู่ควรกับเขาอย่างเงี้ยมันเขาบอกว่าเออเราจะใส่อัญมณีเราก็ต้องเป็นคนใจบุญใจดีไม่คดโกงใครอันนี้นะเขาว่าอย่างนั้นนะเชฟก็ยึดถือปฏิบัติมาจนกระทั่ง วันนี้ก็เรียกได้ว่าอัญมณีของเชฟมีทั้ง เป็นก้อนดิบก้อนใหญ่ก้อนเล็กยังเจียหรือไม่เจียก็ค่อนข้างจะมีมากมายเลยทีเดียวและก็ล้วนแต่เป็นของแท้ทุกท่านสามารถ เลือกซื้อเลือกหาได้อัญมณีจากทั่วทุกมุมโลกเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อควอตซ์ก็มีอย่างเดียวคือหนึ่งเลือกสีที่สวยงามสองการเจียระไนที่ยอดเยี่ยมสาม เมื่อเจียแล้วจะต้องไม่มีตำหนิ นะ ในข้างใน นะ แล้ว อย่าซื้อของปลอมนะเพราะว่าของปลอมเนี่ยมันก็เหมือนเขาเอาแก้วน้ำมาใส่สีใช่ไหมแล้วให้เราใส่ลูกแก้วนะลูกแก้ว มาใส่สีอันนี้ไม่ใช่ลูกแก้วอันนี้มันของแท้นะคะเชฟก็อยากให้ทุกท่าน ทั่วไทยมีอัญมณีแท้ใส่ไว้ใจ KC Jewelry จากเพจปูอลาสก้าเชียงดาวรับประกันคุณจะเซอร์ได้ทุกวงเลยไม่ว่าจะราคาร้อยราคาพันราคาหมื่นราคาแสนนะของเรามีมากมายเลยทีเดียวจากทั่วทุกมุมโลกอย่าลืมเลือกซื้อเลือกหาในเพจปูอลาสก้าเชียงดาวของดีของแท้เซอร์ได้ทุกวงและราคา ถูกมากๆชนิดที่ว่าเชฟเป็นผู้ผลิตถึงผู้ บริโภคหรือว่าไม่ใช่ผู้บริโภคผู้สวมใส่ โดยไม่ไม่แทบไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางคนใดเลยนะคะท่านคะติดตามได้ ในเพจปูอลาสก้าเชียงดาววันนี้คุณก็เข้าใจว่าอัญมณีตระกูลควอตซ์มีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นอย่าลืม เลือกซื้อเลือกหาที่เพจปูอลาสก้าที่เดียวมีทุกสิ่งให้คุณเลือกสรรนั่นเองค่ะอัญมณีดีและแท้ไว้ใจ KC Jewelry วันนี้เชฟกราบขอบพระคุณ ที่ดูและติดตามนะคะ